รถเก๋ง ห้า ประตูแบรนด์หลักวันนี้มีมาให้แล้วนะคะสำหรับเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุด สอง จี ได้เป็นแฮชแบ็ก ห้า ประตูนะคะ ได้เป็นรถปี สองพันสิบแปด กับเลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนสามพัน กิโล เดี๋ยวพามาชมรายละเอียดตัวรถนะคะ ตัวไฟหน้าจะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light มาให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวไฟคู่ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบกระจังหน้าได้แบบสีดำ piano black แบบนี้ ตัวล้อเดิมโรงงานจาก Toyota เลยนะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวแล้วนะสำหรับประตูมือเปิดนะคะ ตรงนี้จะเป็น Smart Entry นะได้เป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันที่ภายในนี่เลยปุ่ม Engine Start มีมาให้ครบนะคะ พวงมาลัย Multi Function นะมีวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะสามารถใส่แผ่น ซี ดี ได้หรือว่าจะเป็นตัวเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานสีดำแบบนี้เลยนะคะ ตัวรถเดิมโครงสร้างเดิมทุกอย่างนะคะ รับประกันให้เลยนะพี่ๆสำหรับด้านหลังนะคะ คุมโทนด้วยสีดำแบบนี้เลย พื้นที่ด้านในค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคะ ไม่ว่าจะสูงเท่าไหร่ก็สามารถนั่งยืดขาได้สบายแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันต่อที่ตัวด้านหลังนะคะคันนี้จะมีเซ็นเซอร์มาให้ สอง จุดนะคะ ฝาท้ายแบบ manual พี่ๆ ฝาท้ายเป็นแบบ manual นะคะ จะมีที่เก็บกลิ่นมาไว้ให้ด้วยนี่เลยนะคะ สามารถวางสิ่งของหรือว่าสัมภาระได้มากมาย แล้วมาดูกันที่ตัวน็อตนะคะน็อตได้เป็นน็อตเดิมโรงงานทุกจุดเลยนะน็อตเดิมโรงงานทุกจุดนะคะ ไม่มีขยับเขยื้อนไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำมา มาดูกันที่โครงสร้างด้านหน้าหรือว่าห้องเครื่องด้านหน้านะคะพี่ๆโครงสร้างเดิมโรงงานเม็ดอาร์คเดิมโรงงานน็อตไม่มีขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะบอกให้รู้ไว้เลยนะคะ ว่าไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำมาแน่นอนคันนี้เครื่องยังดียังใหม่ยังมีรอยแต้มสีจากโรงงานมาอยู่เลยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะ หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้ นี่เลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Toyota Yaris คันนี้จะบอกว่าได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันมาให้ครบเลยสำหรับคันนี้ก็ราคาขายตอนนี้นะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น พี่ๆท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เลย